Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็ตื่นมาเช้ามากๆเลยนะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะทุกคนตื่นมาเช้าเพื่อที่จะไปสนามบินนะคะ แล้วก็ขึ้นเครื่องไปออสโลค่ะ เราจะไปเที่ยวออสโลกันนะคะ เป็นทริปสั้นๆ 3 คืน 4 วันนะคะ ของอองกับคุณสามี เรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจอองได้ ฟังเสียงอาจจะยังไม่ตื่นนะทุกคนเหนื่อย โอเค ขอตัวไป นั่งทำจิตทำใจก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ออสโลค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็เอารถมาจอดไว้ที่ สนามบิน จอดรถเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ จะเดินลงไปที่สนามบินนะคะทุกคน ไปแล้ววันนี้เครื่องบินเล็กแบบนี้นะคะ ทุกคนถึงออสโลแล้ว แต่อากาศเน่ามาก ให้ดูนะคะ ที่ออสโลคืออากาศแย่มากดีนะที่เครื่องลงจอดได้ Oh my god วันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ย อากาศแย่สุดๆไปเลย นะคะ เราก็จะซื้อ ตั๋ว รถไฟ เข้าไปยังตัวเมืองออสโลนะคะ เพราะว่าโรงแรมเราอยู่ข้างในเมือง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในออสโล ค่าตั๋วจะอยู่ที่คนละ 210 โครนนะคะ 2 คนก็ 420 โครน ทริปนี้นะคะทุกคนเป็นทริปปุบปับทัวร์เหมือนเดิมค่ะทุกคนก็ปุบปับนะคะ ก็มี เรื่องที่อองต้องมาทำที่ออสโลนะคะ ก็เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้หลังจากคลิปนี้นะคะ อองยังไม่อยากจะพูดนะ อยากให้ทุกคนลุ้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้อองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทริปนี้จะเป็นตามที่อองคิดไว้หรือเปล่านะคะ ตื่นเต้น ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ออสโลแล้ว นั่งรถไฟขึ้นมานะคะ นี่ก็กำลังจะเดินไปที่ โรงแรมของเราไม่ไกลมาก เดินไปโรงแรมกันนะคะ ทุกคนหิวข้าวแล้วอยากกินข้าวแล้ว อองอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อยากไปกินอาหารไทย มีร้านประจำของอองที่ออสโลนะคะ แต่อองไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง หิวแล้ว คนเยอะมากวันนี้ เข้ามาถึงโรงแรมของเรานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนคือห้องของเราค่ะ ห้องน่ารักมากเลยนะคะ เป็นสไตล์มินิมอล เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็ กระทัดรัดน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะอองก็เช็คอินโรงแรมแล้วเรียบร้อย แล้วก็เมื่อกี้ แวบไปทำผมมานิดหน่อยนะคะทุกคนก็น่ารักอย่าง <laughs> พร้อมที่จะไปกินข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ร่างกายต้องการพริกนะคะ ต้องการอะไรเผ็ดๆนะคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาก ที่ออสโลมีร้านอาหารไทยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือคืออร่อยมากทุกคน ทางผ่านร้านที่เราจะไปทานนะคะ ร้านอาหารไทยเราจะเดินเข้ามาดูข้างในกันสิว่า ข้างในออสโลสตรีทฟู้ดมีอะไรมั่ง ขณะที่รอร้านอาหารไทยเปิดนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในออสโลสตรีทฟู้ดนะคะ มานั่งชิลๆรอเวลาร้านอาหารเปิดก็มานั่งจิบน้ำชานะคะ เย็นๆเบาๆสบายๆค่ะ อันนี้น้ำชาจริงๆนะคะทุกคน แล้วนะคะทุกคนร้านอาหารที่อองจะมาทานวันนี้มาดูเมนูอาหารกันนะคะทุกคน น่ากินมาก นี่นะคะคือสิ่งที่อองจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก 225 โครนนะคะ ก็ประมาณ 900 บาทนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งชาม โอ้ my god ชีวิตที่นอร์เวย์ บรรยากาศในร้านนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ เตี๋ยวเรือของออง มาแล้วน่ากินมากหอมมาก เดี๋ยวรอของคุณสามีแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะทุกคนของคุณสามีนางสั่งกะเพราหมูกรอบแล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวคือของอองทุกคนเราทานเสร็จแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงเลย คือทั้งหมดที่เราทานวันนี้ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ทานข้าวเสร็จแล้วอองกับคุณสามีก็ตัดสินใจว่าเราจะไปเดินเล่นกันนะคะแล้วก็ไปหาอะไรกินนะคะ คุณสามีบอกว่ามันมีร้านแบบมันเป็นคล้ายๆแบบว่าอะไรอะทุกคนแบบ ตลาดเป็นตลาดเป็นจุดศูนย์รวมที่มีอาหารขายที่มีของขายแล้วก็มีอาหารเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคุณสามีก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่นี่อองก็โอเค กินข้าวเพิ่งเสร็จนะคะ ก็อิ่มมากๆแต่คุณสามีก็จะพาไปหาทานอะไร ของหวานอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้ววันนี้คือไม่ต้องทำอะไรแล้วกินอย่างเดียวนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคนที่ที่คุณสามีจะพาออกมา เดินไกลมาก มีร้านอาหารเยอะมากทุกคน ในนี้นะคะจะขายทั้งอาหารแล้วก็ของนะคะ ของกินพวกเนื้อผักปลานะคะ มีทุกอย่างเลยเหมือนคล้ายๆกับบ้านเราเลยทุกคน คือดีมากๆเลย อองไม่เคยมาเลยนะ มาออสโลหลายรอบมาก เพิ่งจะมาครั้งนี้ครั้งแรก โดนัทน่ากินมากทุกคน ตอนนี้เราจะมากิน ชาไข่มุกนะคะทุกคน เดินมาถึงแล้ว ฝนตกทุกคนกินอาหารไทยเสร็จนะคะ แล้วก็ไปเดินตลาด กลับมานะจ๊ะ ฝนตกหนักมากเลยทุกคน คือตอนนี้สภาพคือเปียกมาก เหมือนเดิมนะคะ ของคุณสามีเป็นเผือกนะคะ ของอองเป็นชา ไข่มุกแบบดั้งเดิม ตอนนี้นะคะ เราก็พักผ่อนแล้ว กลับมานอนที่โรงแรมได้หนึ่งงีบนะคะ <laughs> ก็กำลังจะออกไปหาอะไรทาน อองก็คงจะทานใกล้ๆโรงแรมนะคะ คุณสามีอยากกินพิซซ่า แล้วก็พิซซ่าอยู่ใกล้โรงแรมมาก แล้วก็จะเดินไปกินพิซซ่าแถวนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ เรามีธุระ ตื่นเต้นขอให้อองได้ ขอให้อองโดนนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวไปกินพิซซ่ากันค่ะ นี่นะคะ คือร้านพิซซ่าที่เราจะมาทานวันนี้ มาม่าพิซซ่าค่ะ อองสั่งเป็นพาสต้านะคะ แล้วก็มีหอย แล้วก็อันนี้ของคุณสามีพิซซ่า ทุกคน วันนี้กินแต่เส้นจริงๆ เมื่อเช้าไปกินก๋วยเตี๋ยวก็เป็นเส้น ตอนนี้ก็พาสต้านะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน อองก็กำลังจะไปเล่นโบว์ลิ่งนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ก็ไม่รู้จะทำอะไรกับคุณสามี ไม่มีร้านไหนเปิด แล้วก็จะไป เล่นโบว์ลิ่งกัน อากาศดีมากๆเลยทุกคน เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วจริงๆแล้ว ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว นี่นะคะ อองก็จ่ายไป2รอบนะคะ อองกับคุณสามี หลายปีแล้วที่ไม่เล่นโบว์ลิ่ง No, på ekte.
Ja, prøv.
รอบแรกนะคะทุกคน คุณสามีชนะอองนะคะ อองแพ้ ระหว่างทางนะคะ ทุกคนก่อนกลับโรงแรมก็มาเจอร้านไอติมนะคะ แวะกินไอติมก่อนร่างกายต้องการอะไรหวานๆ
Ta med oss, så slipper du.
อย่า ว้าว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  กินเป็นช็อกโกแลตนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านจริง ๆ เลยทุกคน นี่จะกลับจริง ๆ แล้วนะ เดี๋ยวกินกัน <laughs> เล่นโบว์ลิ่งเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังจะกลับไปที่โรงแรม ตอนนี้ก็จะ4 ทุ่มแล้ว ได้เวลากลับไปพักผ่อนนะคะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็คงกลับไปนอน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้อองด้วยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย